บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาลาคัคคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ลาคัคขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาลาคัคคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ลาคัคขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาลาคัคคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ลาคัคขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคัคขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ราคัคขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคัคขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ราคัคขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคัคขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ลาคัคขยานันทิคโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคัคขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ลาคัคขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคัคขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ลาคัคขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาลาคัคคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ลาคัคขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ บทสวดละนันทิ สัมมาปัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาลาคัคคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความกำหนัด ลาคัคขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคัคขยาจิตตัง สุวิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้